ทุกวันนี้เราทุกคนกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของสารก่อภูมิแพ้ราสารพิษและมลภาวะต่างๆ แต่บัตรนี้มีระบบ RCI หรือ Active Peel ที่ช่วยในการกำจัดมลพิษสารต่างๆข้างต้นได้ทั้งในอากาศและพื้นผิวสัมผัสไม่ว่าในบ้านที่ทำงานซึ่งระบบนี้ก้าวล้ำกว่าระบบฟอากาอากาศอื่นๆในท้องตลาด Active Peel เป็นระบบฟอกอากาศหนึ่งเดียวในโลกที่ได้รับตราเครื่องหมาย Certified Space Technology ซึ่งอนุมัติโดยสถาบัน Space Foundation และได้ร่วมมือกับองค์การนา s a แล้วระบบ RCI หรือ Active Peel ทำงานปกป้องสุขภาพคุณได้อย่างไรระบบทำงานได้โดยนำอากาศในห้องปกติที่มีไอน้ำและความชื้นทำปฏิกิริยากับเซลล์ RCI หรือ Active p e r l แล้วทำให้เกิดนุภาคที่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้เช่นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซูเปอร์ออกไซด์สามารถกำจัดสิ่งสกปรกสารปนเปื้อนกลิ่นเชื้อราเชื้อโรคได้แม้ในซอกลึกที่สุด ในการทดสอบการสลายควันโดยการสร้างมลภาวะจำลองนี้จะใช้นุภาคประจุลบซึ่งเกิดจากระบบ RCI หรือ Active p e l l ที่ไม่ต้องใช้แผ่นกรองอากาศมาแสดงใหเห็นการทำงานโดยการสร้างควันและฝุ่นในกล่องปิดเมื่อเปิดใช้ระบบฟอกอากาศฝุ่นและควันก็หายไปอย่างรวดเร็วรวมถึงการกำจัดฝุ่นที่มองไม่เห็นด้วยระบบ RCI หรือ Active p e e l มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้สัตว์เลี้ยงและสิ่งมีชีวิตต่างๆ อีกทั้งเทคโนโลยีนี้ได้มีการวิจัยและทดสอบจากมหาวิทยาลัยชั้นนําในประเทศสหรัฐอเมริกาว่าสามารถกําจัดเชื้อโรคต่างๆบนพื้นผิวได้ถึง99.7%หลายท่านคงเคยได้อ่านผลวิจัยว่าการที่อยู่ในอากาศที่มีคุณภาพดีจะช่วยทําให้ชีวิตยืนยาวขึ้นดังนั้นระบบ Active Pe ียจําเป็นต่อทุกท่านที่ไม่อยากเจอสารพิษมลภาวะเชื้อโรคต่างๆหรือท่านที่ต้องการลดภาวะการไอจามจากภูมิแพ้ที่บ้านเลี้ยสุนัขแมวแล้วมีกลิ่นติดเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้า ระบบนี้จะทําให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นและรู้สึกสดชื่นตลอดวันระบบ Active Peel ควรมีใช้กับท่านและครอบครัวเป็นที่รักของท่านระบบ Active Peel มีใช้ในหลายล้านครัวเรือนทั่วโลกรวมถึงโรงพยาบาลโรงแรมโรงเรียนทีมนักกีฬาชั้นนำของโลกและที่พิพิธภัณฑ์ Liberty Bell ระบบ Active Peel ช่วยทำให้สามีชันลดอาการภูมิแพ้และทำให้บ้านสะอาดสดชื่นตลอดเวลาถึงแม้ที่บ้านจะเลี้ยงสุนัขสองตัว คนรอบข้างรู้จักผมดีว่าผมกังวลกับความสะอาดทุกที่ในบ้านระบบ Active Peel ช่วยทำความสะอาดบ้านผมและกำจัดเชื้อโรคบนพื้นผิวสัมผัสฉันมีปัญหาเรื่องหอบหืดแต่เมื่อใช้ระบบ Active Peel ไปแค่15นาทีรู้สึกว่าอากาศสะอาดขึ้นทันทีระบบ Active Peel ผลิตในสหรัฐอเมริกาจากบริษัทที่มีเทคโนโลยีชั้นนำกว่า90ปีและรับรองโดยสถาบันสมิธโซเนียนบริษัทเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เทคโนโลยี Active Peel ทั่วโลก และเป็นระบบฟอกอากาศหนึ่งเดียวที่ได้รับตรา Certified Space Technology ภายใต้การพัฒนาร่วมกับองค์การ NASA รับเป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศระบบ Active p u ี l ตั้งแต่วันนี้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของท่านและครอบครัวที่ท่านรักกับระบบฟอกอากาศ Active p u ี l